วันนี้นะครับเราจะขึ้นไปที่ วัดถ้ำภูผาแอกนะครับ จะไปย้อนรอย ที่สาบาน
สาบานว่า
<laughs>
สาบานว่า
ที่ สาบานก็คือ ทุกคนก็จะรู้นะครับว่าที่หมู่บ้านกกอกเขามีอะไรกัน เขาไปสาบานที่ไหนกันเดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้โหเหนื่อย โอเคครับเดี๋ยวเราจะแวะที่มาดูรอยพระพุทธบาทก่อนนะครับ ตรงนี้ เหนื่อย จุดนี้จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับ ที่ พระอาจารย์เขาได้มาแกะสลักไว้ มาดูตรงนี้ จะเป็นรอยเท้า
แค่นี้เหรอ
ก่อนที่ ใช่
ที่
ก่อนที่เราจะขึ้นไปถึง จุดที่สาบานนะครับ ก็มาแวะดูตรงนี้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ พระอาจารย์บอกว่าน้ำสายนี่จะอร่อยมาก
ภูหลวงก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย
ต้องลองดู
ออกเปรี้ยวๆ
เนี่ยน้ำที่เป็นท่อๆนี้ ไหลมาจากข้างบนแล้วเราอยากจะขึ้นไปดูได้ไหมแม่ถอน
ท่อเหล็กนะมันเป็นชิ้น
ไอ้ตรงที่มันเป็นจุดต้นน้ำอ่ะ
ขึ้นไปดูดิ
มีด้วยเหรอ
ไม่ แต่ไม่เคยเข้าไปดูนะ
โห เหรอไกลไหม จาก
ขึ้นไปตรงที่เขาเอาน้ำลงมา
อ๋อไอ้ตรงถ้ำพระอะนะ
เอาทำผ้าก็มาก็
ใช่ตรงถ้ำพระไหมที่มันเป็นต้นน้ำอ่ะ
อันนี้ ใช่เขาเอาจากตรงนั้นมาบออันยังไงตรงที่เราเปิดก๊อกสาบานนะลงมาตรงนั้นน้ำตรงนี้นะ
ใช่แต่ว่าอยากรู้ว่ามันไหลมาจากไหนเนี่ย ต้นน้ำตรงไหน
เดี๋ยวข้าขึ้นไปดูในกุฏิแกนะ เห็นไหม คิดว่าอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีอีกอันนึงที่เขาไปต่ออยู่ฝั่งทางขวาหนูนะมันจะเป็นบ่อเลยนะ
เป็นบ่อน้ำเลยเหรอ
มันจะเป็นห้วยและเป็นแอ่งไงแล้วเราก็เอาจากตรงนั้นลงมา
ลองเลยนะ เดี๋ยว คุยกับพี่ท็อปอยู่ว่าอยากมาดูตรงต้นน้ำ นี่เราก็มาได้ ไม่รู้ครึ่งทางแล้วใช่ไหมแต่บ้านบอกว่าอีก500 เมตรถึง ภูผาแอก เหนื่อยมาก ไปไม่ถอน
ที่มาข้างล่างกับข้างบนไม่พอๆกันหมด400กับ500 <laughs> จะอันไหนครึ่งอันไหนเนาะ
ค รึ่งทาง
ครึ่งไปก็ครึ่งขึ้นนี่อันไหนใกล้ใกล้ไกลกว่ากันก็ยังไม่รู้เลย มา
ครับ แล้วนี่เราก็ถึงจุดพักแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมันจะมีก๊อกน้ำตรงนั้นอ่ะเดี๋ยว จะไปกิน จุดนี้คือ เป็นจุดที่คือน้ำที่ไหลมาจากภูผาแอกนะฮะเราสามารถกินได้ แต่ก่อนกินก็ต้องทำความสะอาดก๊อกก่อนนะ นี่ล้างก่อน พระอาจารย์บอกว่าน้ำตรงเนี้ยก๊อกเนี่ยเป็นน้ำที่อร่อยอร่อยมาก ผมจะลองชิมดูนะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ อร่อยมาก คือ จะเหมือนรสชาติน้ำทั่วไปไม่มีกลิ่น
ออกเปรี้ยวๆจักหน่อยไหม
เฮ้ยไม่นะไม่ออกเปรี้ยวๆเลย เสร็จแล้วเราก็ปิดก๊อกขึ้น เปิดก๊อกให้มันไหลลงหมู่บ้าน
โอเค
ครับ ครับแล้วนี่เราก็เดินทางมาถึงที่ จุดสาบานแล้วนะฮะเนี่ยตรง เราจะมองขึ้นไปเห็นแล้ว คล้ายๆแบบเป็นระเบียงหรือเปล่า แล้วนี่ก็คือป้ายตรงป้ายเห็นไหม ป้ายตรงจุด ที่บอกว่า เป็น ที่สักการะ หลวงปู่ลิ้น เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอีกนิดนึง
จานเนื้อนี่
ไปดิ
แห้งเบิดแล้วบ่
เอาไปทำอะไรกะทิเหรอ
หมอปลามายังไม่ทำอะไรกินเลยจะลงไปอีกแล้ว
อ่ะหมอปลาที่หมอปลาให้ยังไม่หมดเหรอ
ยังไม่ได้ทำอีกเลย น้ำมันแห้งหมดแล้วอะ แกผ่าแล้วเราไม่ได้กินมันเนาะ เมื่อกี้เขาเอาไปทำขนม บอกจะมองเอาไปให้เขาทำนะให้เขาแบ่งให้เลยข้าวมะพร้าว เธอคงไม่ได้ทำอยากกินของเขา
กลัวกล้องดับเหรอ
เออกลัวไม่ติด
โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่จุดสาบานนะครับ เดี๋ยวตามมา ระยะทางก็ถ้ารวมๆจาก ใต้ข้างล่างนะฮะก็ประมาณ1 กิโลได้นะขึ้นมาเนี่ย ดูข้างบนข้างบนนี้จะเป็น กุฏิ ของหลวงปู่ลิ้น ไม่ให้ใครมาพักนะ
แปลว่าแกอยู่นี่เหรอ
ใช่ครับหลวงปู่ลิ้นก็อยู่นี่ แต่ท่านเสียแล้วจะบอกว่า จุดที่เคารพสักการะหลวงปู่ลิ้นนะครับ ก็จะมี2ชั้น ผู้หญิงจะอยู่ชั้นล่างส่วนผู้ชายจะอยู่ชั้นบน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน เนี่ย ผู้หญิงห้ามขึ้นชั้นบน โอเค
ตัวเองจะขึ้นเหรอ
เขาจะขึ้น
เขาจุดกี่ดอก9 ดอก
เดี๋ยวขึ้นไปไหว้นิดนึง
เออขึ้นไปดิ
เนี่ยก็คือจะ เห็นได้ว่าบริเวณตรงเนี้ยมันเป็นหน้าผาเห็นไหม แล้วก็จะมีรังผึ้งตรงนู้น แต่อาจจะมองไม่เห็นอ่ะมันไกล แต่ไม่มีผึ้งแล้วฮะ ก็บริเวณนี้ก็ถามว่าวิวก็สวยสวยมาก แต่จะมีที่สวยอีกตรงหนึ่งนะฮะก็คือทางไปถ้ำพระเดี๋ยวเราจะพา
สวยมากไหม
สวยมากเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ
ในคนถ่ายเนี่ยสวยไหม
สวย <laughs> เราหันไปด้วยดิ
ไม่
ตรงนี้ที่เรากำลังจะเดินไปถึงเนี่ยจะเป็นห้องครัว แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแม่ถอนตรงนี้จะเป็นอะไรที่
ที่อะไรนะ
ญาติโยมมากินข้าวอะไรเงี้ย
มา
มารวมตัวกันกินข้าวเงี้ย แล้วปัจจุบันนี้เขาใช้ไหมไม่ใช้
ใช้ขึ้นมาก็ใช้สถานที่นี้แหละ
อ้าวเหรอแต่ดูแล้วแบบ ฝุ่นเยอะมากเลยเหมือนไม่ค่อยมีคนมาใช้
เอาก็ ปีละ2 ครั้งเอง
อ้าวทำไมต้องปีละ2 ครั้งอ่ะ
ก็วันสำคัญไง
วันสำคัญ
เข้าพรรษาออกพรรษาวิสามาฆะ ก็เป็นแบบนั้น
แล้วก็เป็นครัว ที่ชาวบ้านเขาใช้มา ทำอาหาร
มีข้าวด้วย
ใช่ เสร็จแล้วเราก็ จะเดินทางต่อไปยัง ถ้ำพระนะครับ
จะขึ้นได้บนจะนะ ลง
อะไรเหรอ
เหวนู่น
อะไรเหรอไม่ถอด
ตรงน้ำมันลงมาแล้วจะมุดขึ้นไป
โอ้ยไม่ขึ้นขนาดนั้นหรอก
นี่ อันนี้เขาก็จะเอามันหยด
ไม่ อ๋อนี่ตรงถังน้ำที่บอกว่ามันเป็นที่มันไหลลงมาจากภูเขาแล้วมันก็ไหลตามท่อเห็นท่อไหม นี่ จุดนี้คือจุดที่สำคัญ จุดที่เขามาเอาน้ำสาบาน จุดที่เขามาเอาน้ำสาบานนะฮะเนี่ย เป็นน้ำที่สามารถกินได้ น้ำใสซึ่งไหล ลงมาจากข้างบน โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย เป็นไร นี่น้ำหยาด เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหม ต้องลงมาใกล้ๆลงมา ลงได้นะ มันออกเยอะเยอะกว่าเดิม
ถ้าเข้าหน้าฝนน่ะจะเป็นอย่างนี้แหละนะ
ใช่ไหม
เป็นน้ำตกเลยไหม
เออ
เป็นน้ำตกเลยนะ
จนถึงเดือน 11
เป็นน้ำตกแล้วก็ไอ้ตรงใต้นี้เราก็จะเดินได้ไหมมา
ได้
เห็นไหม เราถึงนี่แหละ นี่จุดที่ผมบอกว่าเป็นไฮไลท์คือถ้าเรามองไปอย่างเงี้ยจะสวยมาก มองสวยไหม ตอนนี้ใกล้จะถึงถ้ำพระแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆ
แล้วให้ผู้หญิงคุณไปเดิน
อ๋อแม่โยนขึ้นไปเดิน วันนั้นน่าจะมาตรงนี้ ตรงนี้แหละ
มันก็ไม่ให้เข้า
วันนั้นเกือบเดินขึ้นไปแล้ว นี่ก็จะเป็นทางเดินแบบเรียบๆที่เดินจงกรม
หกพระ
จุดเดินจงกรม เดินขึ้นมาตรงนี้ ตอนนี้เราก็ถึงถ้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนที่ทุกคนมองเห็นอยู่ ข้างหลังผมเนี่ย ที่เป็นเล็กๆอ่ะจะเป็น กุฏิของหลวงปู่ลิ้นที่ ใช้มาอาศัยอยู่นะครับ ก็คือห้ามทุกคนขึ้นไปแล้วก็จะเห็นพระพุทธรูป3องค์แล้วก็มีพระ เล็กๆอยู่โอเคครับ